อยู่มาตั้งแต่ประมาณ อายุ8 ขวบมั้งพ่อพามาอยู่ เข้ามาอยู่เลยมันก็เป็นทุ่งนา มันเป็นทุ่งนาไปแล้วเราก็ทำนาทำไร่อยู่ช่วงนี้
เกิดที่นี่โตที่นี่ค่ะพอโตมาก็เห็นพ่อทำที่นาทำกินที่นาแปลงนี้เลยค่ะ
ชาวบ้านก็ทำที่กินตั้งแต่เกิดแล้วครับตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนแล้วครับ
ก็วัดทีแรกก็ว่าไม่ใช่เขตอุทยานเขาวัดให้ทำกินเป็นที่สปก.
แล้วทีนี้พ่อเสียก็เลยไปยื่นเรื่องมรดกก็ไปเจอว่า ติดเส้นวันแมทอะไรเงี้ยเราทำโอนมรดกไม่ได้ค่ะ
ได้รับผลกระทบประมาณ 50-60 รายครับถ้าอยู่ในเขตอุทยานนะครับ
ตกใจมาก <laughs> ไม่เคยทราบมาก่อน
มันไม่ใช่ป่าแล้วอาจจะ ทุกคนก็คงจะเห็นว่ามันเป็นทุ่งนาโล่งไปหมดแล้วไม่มีป่ามีกับบ้านประชาชนอยู่เนี่ยจ้ะ
ครั้งแรกที่สปก.ออกมาว่ามาถามชาวบ้านทำความคิดเห็นชาวบ้านนะว่าใครจะเอาสปก.ไหมอะไรเงี้ยพ่อรีบยกมือคนแรกรีบเสนอคนแรกเลยเพราะว่าพ่อต้องการที่จะ แบบว่าหลุดพ้นจาก อุทยานจากป่าไม้อะไรที่ว่าเคยโดนมาอะไรเงี้ยสมัยแต่ก่อนอ่ะ เจ้าหน้าที่เราไม่ทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าบางคนเขาก็ดีเนาะบางคนเขาก็มันอยู่ที่ นิสัยของแต่ละคนที่มาอะไรเงี้ย
ชาวบ้านที่สอบถามมาเขาอยากได้เป็นสปก.มากกว่าครับ
บางคนก็ไม่เลือกเพราะว่าเหตุผลก็คือว่าซื้อขายไม่ได้เนาะต้องตกทอดทายาทแต่พ่อบอกว่าไม่เป็นไรขอแต่ว่าให้ลูกมีที่ทำกินแล้วอุทยานอ่ะไม่มาวุ่นวายกับชาวบ้านอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าพ่อเจอแบบนี้ประจำ
มาครับเขามาปักแนวเขตว่าขอปักเขตว่าหลักเขตตรงนี้นะห้ามขยับขยายเพิ่มเติมนะครับก็วันนั้นก็ยังมาปักเขตกับเจ้าหน้าที่อยู่ครับเป็นหลักเขตของอุทยานครับ
อย่างนี้ก็อยู่แบบว่าเอ๊ะเขาจะเอาคืนของเราเมื่อไหร่เราจะอยู่ได้ลูกหลานเราจะอยู่ได้ไหมอย่างเงี้ย ในชีวิตเรามันก็มากขนาดนี้แล้วถ้ารุ่นลูกเราจะอยู่ได้ไหมมันก็มีปัญหามาสำรวจตลอดอะเนาะว่าเดี๋ยวกันนี้ก็เป็น เขตอุทยานมั่งอะไรมั่งเนี่ย
ถ้าเรา เลือกอุทยานใช่ไหมคะเราก็ต้องทำอยู่ในภายใต้กรอบของอุทยาน มีเรื่องยุ่งยากหลายอย่าง
ไม่มีหลักอะไรเลยแล้วก็อยู่แบบลอยๆอะ
ต้องรอให้ ทางรัฐบาลเขาช่วยครับว่า จะช่วยในวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้นะครับแต่ขอให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นมากกว่านี้ครับ
อยากให้สิทธิ์ให้ประชาชนทำกินที่มั่นคงอะค่ะ ไม่ต้องให้กลัวว่าเขาจะยึดคืนอะไรคืนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะสปก.มันทำพื้นที่ทำกินของชาวบ้านตั้งแต่เกิดนะครับก็จะมาเปลี่ยนไปเป็นอุทยานมันก็ชาวบ้านก็ น่าจะยอมรับไม่ได้ครับเพราะเขาทำกินตั้งแต่เกิดมาแล้ว